โอ้ยนักข่าว Pairat
นักข่าว Pairat
ข่าว จนทำให้พี่น้องประชาชน
เอาคนป่วยนี่คนป่วยเลยคืออยู่บ่อยู่ทั้งเตียง
นักข่าว Pairat เอาว่าหันให้นั่งเคี่ยวหมาก
นั่งเกี่ยวหมากกล้วย
เคี่ยวหมากอยู่บัดนี้เขาอ่อนมาเอาไปตรวจหัวใจไหมว่าตั้งเอาหมากใส่ปาก
โอ
อ้ายยัง
้
เสียดายไหมเนี่ย
ค่าคำหมากอยู่ว่าติ ฮะ ค่าคำหมากอยู่ว่าติ
พ่วงสิเที่ยว
เออ
บ่ทันได้นั่น
พยาบาลเขาบ่ให้ติ
เขาบ่ว่า
นี่หมอ
โอ้ยคนหลายหลายไปข้างล่างแหม
อืม
รถหลายโอ้ยหาหม้องจอดก็บ่ได้วนสามรอบใจร้ายก็ใจร้ายน้ำมันรถแฮ่งสิเบิด
ได้คนอยู่ว่าติ
จึงว่า
หลาย
ผู้ตรวจอันนั่นเนาะ
มีสัตว์ซื้อก้อยมาสู่จะกินอยู่หั่น
ไส
ข้างล่างมา
โอ้ยก้อยเด้
ก้อยเสียไหม
มันก็เป็นโรคตับท่อนตัว
นี่ เขามาตรวจเขาตรวจ
มาซื้อก้อยเสีย
มันคือบ่ให้เมียเฮ็ดให้ว่า
โอ้ยข่อยสิว่าสิ
ย้านเปลืองแต่เงินเอาโลดเนาะ
ข่อยว่าสิให้เลาเฮ็ดให้ข้อยก็เกรงใจเนาะก็สิว่า
โอ้ย
มาเบิ่งคนป่วยเนาะ
ยาเด้อ ลืมเด้อยาก่อนอาหารเด้อนี่
นี่ บ่
เสร็จละน้ำยายกินน้ำอุ่นบ่
พุ่นแม่น้ำอยู่ตู้เย็นล่ะ
เอ้า ก็ย่างไปย่างมาคือบ่มีคนเป็นคือคนบ่เป็นหยังแท้วะ
เอาน้ำ
เศร้าแล้วเนาะให้เฮ็ดเองนี่เดี๋ยวนี้
เออน้ำอยู่กระตาม
ติ
ก็สั่นออกบ่ได้
บ่ยาย
โอ้ย
ไปบ่ได้พ่อใหญ่สิว่า
คิด
ข่อยเอาใส่ตู้เย็นไว้หั่น
ทำท่าตึงๆตังๆซื่อมั้งย้านบ่ได้เมียบ้านเล่นสงกรานต์
เนี่ยเนาะ
ให้เฮ็ดเอาเองเดี๋ยวนี้ซอยเหลือเจ้าของตัวก็สั่นบ่ได้ออกเนี่ย
ต้องยำ
ต้องให้กินยาเทียจักเม็ดล่ะฮะ
ทีละเม็ดอันยามจังเว้นจัง ยามมื้อแลง 4 เม็ดก็เบิด
เนี่ยยามมื้อแลง เขาให้ยาอั่นเลาติดนำตัว
มื้อคืนให้ผู้ใดเฝ้ามื้อคืนนี่
โจ
หึ
โจ
ขึ้นหมู่ตัว บ่แม่นเอาหลานไผ่มาเฝ้านำบ่
โอ้ ติ
บ่มา
ว้าย ไอ้หลานไผมีไอ้สีนั่นบ่
หลานไผ่
ซื้อว่าหยังก่อนเหรอ
คือหยังก็บ่
สาวนัด
สาวนัดเบ้ย
อืม
สาวนัดพันวะ
อืม
แม่เราอยู่นี่เรามีเพื่อนบ้านแล้ว
โอ้ก็ดีแล้วเนาะ เจ้าเฮ็ดอิหยังเฮ็ดดีเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันข้าขวดน้ำแต่บ่มันปิดบ่
แม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดบ่เขาเที่ย เอาคือบ้วนทิ่มอ่ะบ้วนยาทิ่มแล้วนี่
ขวดน้ำหม้องใดล่ะนี่
กินไม่ยาไหม
ก็ม้วนมันตาม
ม่วนปาก
บอกอันตู้เย็นมันก็ปิดบ่
กินแต่บ่ยาบ่ทันกินติยา
อืมเดี๋ยว
โอ้เนี่ย จะว่าสวยบ่น่าฮักบ่
บ่
ฮะ
บ่สวยใส่แล้วว่า
เจ้าก็เฮ็ด
บ่ถือบาทเด้
เจ้าก็เฮ็ดหน้าดำ
บอกว่าไปอันพูดแม่ไปบินบาทอยู่เสียแดงไหมสิได้เงินหลายดิเนาะ
ขอเสื้อแดงพุ่น
แล้วมาทายสรุปคนขี้ไล่ดิ
หมอเขาว่าไงล่ะยายเป็นตาได้เมียบ่มื้อนี้
จังว่าอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
อยากมีอายุ จังว่าหมอเขาว่าอยู่ให้หมอเขามาสั่งออกก็จังออกแล้วแม่พะนะ
หมอใดล่ะ
หมอทวี
หมอทวีคือว่าหมอสิโรจน์เสียไปตรวจหัวใจ
เออนี่ล่ะเอาไปตรวจแล้ว
แล้วไปแล้ว
แต่ว่าถ้าฟังผลอยู่
ฟังผลน้องหมูเอาแฟ้มมาแล้ว แม่นจังได๋บ่อันเบิ่งบ่
มาเขาก็สิอ่านเป็นสิเนาะ สิหมอผมก็เนาะ
โอ้ยก็ต้องให้หมอวินิจฉัยตัวว่าผลการ
อ่านดีๆแกเกีย
เอ็กซเรย์อ๋อนี่บ่ฟิล์มเอ็กซเรย์ไหม ผลเอ็กซเรย์อยู่ดี
เตียงกันลูก ไปซุกมันนั่นบ่ซุกบ่ดังบ่
ยกมือขึ้นแหน่ไชโยให้เขาเบิ่ง
กล้องใหญ่พุ่นอยู่พิจิตรพุ่น
อันว่า
ก็เรียกกล้องนี่ถ่ายเอาคลิปน้อยๆก็พอละ
อันเขาหมอเขาก็บอกอยู่ว่าแจ้งใส่หลายแล้วยายก็บ่ นั่นพะนะ
โอ้หมอนิดเป็นไงล่ะหมอนิดใส่เอาฟิล์มออกมากันนะนิด
เดี๋ยว
เอาฟิล์มออกมากันนะ
หมอก็จะมาเบิ่งกันล่ะ
เอาฟิล์มออกมาเบิ่ง
ว่าอยู่นี่มีแต่รายการ
วันนี้จ้างหมอพิเศษมาเบิ่งแล้ว
ฟิล์มซองสีน้ำตาลไหม
เฮ้ยวุฒิ วันนี้ก็จ้างพยาบาลพิเศษมาเบิ่งแล้วมาดูแลแล้ว
ในซองสีน้ำตาลนะฟิล์มอ่ะ เออเนี่ย
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ฮัลโหลทิโก้ทิโก้นะฮะ เป็นไงหมอนิด
จุดอิหยังก็อยู่เทิงปอด
จ้า
เออเดี๋ยวนิ่งๆนิ่งๆหันทางซ้ายนิดนึงทางพี่นิดนึง ทางพี่อีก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  yes โอเค
มันไปทัวเนาะคนก็ได้ อืม
เป็นจ้ำอยู่แต่ว่ามันหยัง
อืม นี่ล่ะเขาว่าหัวใจโต
โอ้คนใจใหญ่เนาะคนใจใหญ่จะโตจังซี่ล่ะ ผัวพาใหญ่พาโต
โอ้ยว่า อันนี้เนาะอันถือหยังนิดๆหน่อยๆแหม เป็นตาหมอเขาว่าอยู่เด้อบ่ได้เจ้เป็นตาหมอเขาว่ากินยาหลายคัก
อืม มันได้เป็น
เออกินยาสุด
กินยาชุดหลาย
เออ
เศร้ากินแล้วนะเป็นหยังก็
ก็จังว่าแหล้วเขาว่า
กินแต่ยาชุดหมอ
เออ
มันมีผลข้างเคียงตัวนี้
บัดนี้ อันหมอเอาจนว่าแม่บัดนี้เป็นหยังไก่ลูกสาวพามาเด้อแม่พะนะจ้าสิไปกินแท้ๆเด้อยาสุดนี่
อื
กินคักกินแหน่หลายกินจนว่า
ม เขาว่ายาชุดมีหยังก็สารหยังก็
อืม
สารอะไรนะหมอนิด
สารสเตียรอยด์
โอ้ โอเค thank you
ไม่ว่าเขาว่ายังบ่ทันได้มันยังบ่ทันได้ยุบคักเด้นั่นหน้ามันตาเลยโอ้ย
ไม่สิได้ย้อมบ่ล่ะผมนี่ ฮะ
ไปออกโรงพยาบาลไป้
โอ ยบ่มีเงินเติมน้ำมันได้ก็จ้างนี่ล่ะเว้ยจ้างก็ย้อมนี่เนาะนี่เนาะพอได้เบรกสงกรานต์นะ
เอาเป็นหยัง
สงกรานต์แล้ว ย้อมผมให้มันดูดำดูสวยนะตัวเนาะ
อืม
บอกจ้างไปเฮ็ดฮอดเฮียนเด้อ
อยู่สั้น
ตัดผม
อยู่ที่ชั้น5โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะจ๊ะ โอ้
ก็บอกว่าให้นอนตัว
อยากเขาบ่นอน นอนเล่นเบิ่ง ปวดคอดิ
บอกว่าให้นอน
มันนั่งเบิ่งไว้สมเด็จก็มองขึ้น เอามองยายป่วยคอว่าซั่นดอกเด็กนอนเบิ่ง นอนบ่นอนหลับเลยเนี่ย เออ ข้านกินข้าวตัวลูก
อันทั้งหลังบ่แม่นคนป่วยเด้อนั่นน่ะ
อืม
มันแถลงขึ้นมันนอนทั้งเตียงเด้บอกคุณหมอให้อยู่
กินอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ อืม
เอ้าคุยกับไผล่ะนี่ Yai
ฮะ
คุยกับไผ
ลูกก็ลุงปีเขา
ที่
ฮัลโหล
กินข้าวก็ยังก่อนเดี๋ยวนี้กินข้าวอิ่มไปบางหัน
เออ
กินนั่นนี่จะว่าสิกินของหวาน
บ่ไปเฮ็ดงานไปมื้อนี้ แซ่บ
บัดนี้
แซ่
เอาโรงพยาบาลเลยคือมีปิ้งปลาให้พร้อมนี่
เอา
หมอจังได๋อะ
ไปชาติมาลุงบีมาไว้ใส่กินเหล้ากันนะ
อืม เออ โจโจ้สิได้มาบ่ผู้คนว่าสิบ่มีเงินค่ารถกัน
เต้
อืม
อันนี้บ่แม่นคนป่วยเด้นี่แม่เป็นหยังคือมานอนคุยโทรศัพท์ทั้งเตียงคน
แม่มันบักจ้อยเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมาได้บ่หั้น
โก้จะมาวันที่7บ่แม่มาพร้อมกับ
ป่วยวะ
บักจ้อยแม่เฮ็ดจั่งใดมัน
ไอ้โก้
เออ
สิมาได้มาถึง
ว่า
ไอ้โก้ไปหาออกตังค่ารถให้น้องก่อน
อืม จังมาเนี่ยมันเว้ากันอยู่ยากอยู่ บักหนึ่งบักน้อยจ้อยจ้อยนี่
ปาด
ว่าแต่ส่งมันเป็น
คือสิแซ่บคักเนาะในถุงเหลือก็ขูดออกมานี่บ่เคยซื้อให้แม่กินจักเที่ยเด้อเบิ่งทรงนี่เนาะ
อันบักจ้อยๆนั่นบักจ้อยๆนั่นสิมามื้ออื่นสอบแล้ว
เฉาก๊วยไหม เข้ากล้องก็บ่ยอมกินเลย
บักจะดี อืม บ่
มันบ่แซ่บติ
ไปส่งให้มันเป็นอันรถ บัสมา
อืม
แต่ว่าพุ่นที่บัดไปสอบแล้วจากธรรมศาสตร์แหมเลิก5-6 โมงแหมเฮ็ดจั่งใดมันสิมาบ้านถึง
จังว่า ก็สิแม่นลุงเบิ่มของตัวแปว
ว่าสิมาฮอดพี่ก็สิบ่
เถียงหน้าติดแอร์สิคือสิดีเด้เนาะ เย็นดีไหม
มาเฮ็ด
มันก็ว่ามันสิเมียนั่น
มามอบตัวนี่บ่มีลูกมันจะได้เราอยู่บ้าน นี่แหละคือปัญหา
นี่ล่ะมันก็ว่าอยู่คันเห็นบ่
นี่เดี๋ยว
เห็นบ่เมียก็คือลูกตนหลานแต่ว่าเพิ่นสิไปส่งมันเด้
แต่ว่ามีไม่เนี่ย สอบแล้วจะไปมอบตัว
พยาบาลไปหยังเขาเพื่อนเอาอันปิ้งปลามาให้คนป่วยกินยังมีบ่โรงพยาบาลเขาเอา ปิ้งปลาคนป่วยกิน เขาสั่ง